ผลปรากฏว่าวันนี้การประชุมที่เกิดขึ้นในหลักการเนี่ยน่าสนใจครับแล้วก็มีการผลักมาตรการที่ออกมาถ้าโดยคร่าวๆเนี่ยนะครับมาตรการเดิมมาตรการที่มีอยู่และมาตรการใหม่ที่ออกมาสรุปเบ็ดเสร็จให้ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้กันเลยนะครับอย่าลืมว่าวันนี้เป็นการอนุมัติในหลักการเท่านั้นแสดงว่ารายละเอียดคนเดิมจะได้หรือไม่คนใหม่จะได้หรือเปล่าสิทธิ์เป็นยังไงอันนี้น่าสนใจนะครับผมเริ่มต้นกับอะไรก่อนคนละครึ่งเฟส3ครับคนจะจำเรื่องนี้ได้ง่ายที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะคนละครึ่งเฟส3นั้นปรากฏว่าหลักการออกมาแล้วก็คือว่า จะให้เยียวยาคนละ 3,000 บาทครับจำนวนผู้ได้สิทธิ์ทั้งหมดมีถึง31ล้านคนถามว่าใช้วงเงินสูงไหม 93,000 ล้านบาทครับแล้วใช้กันยังไงคือจะใช้กันถึง6เดือนเต็มๆมีผลตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคมปี64สิ่งสำคัญที่สุดตรงนี้ย้ำเลยนะครับใครที่ได้สิทธิ์เดิมอยู่แล้วในคนละครึ่งก่อนหน้านี้เข้าไปกดยืนยันได้ทันทีเลยนะครับทีนี้นอกจากคนละครึ่งเฟส3ขยับมาต่อครับมาตรการช่วยเหลือประชาชนระยะเร่งด่วนเพิ่มเติมระยะเร่งด่วนเพิ่มเติมก็คือโครงการเราชนะกับม33เรารักกันทั้ง2โครงการนี้นะครับรัฐบาลเห็นชอบในหลักการแล้วว่าเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีกสัปดาห์ละ 1,000 บาทรวม2สัปดาห์ก็แสดงว่าได้ถึง 2,000 บาทใช้เม็ดเงินตรงนี้ 85,500 ล้านบาทและมีผลเมื่อไหร่ใช้ไปครับจนสิ้นสุด30มิถุนายน64ครับทีนี้มาถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้คนเยอะนะฮะ 13.65 ล้านคนก็มีมติในหลักการครับให้เงินค่าครองชีพเพิ่มเติมเดือนละ200 บาท6เดือนเต็มๆนะฮะแล้วก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงสิ้นปีนี้ธันวาคมรวมถึงกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับและสิ่งที่เป็นโครงการใหม่อันนี้ถือว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะฮะยิ่งใช้ยิ่งได้นี่คือชื่อโครงการนะครับยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยรัฐเขาจะสนับสนุนเงินในรูปแบบที่เรียกกันว่า Electronic Voucher ให้กับประชาชนที่ไปซื้อหาจับจ่ายใช้สอยอาหารเครื่องดื่มหรือค่าบริการต่างๆกับผู้ประกอบการที่เขาจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับวงเงิน e-voucher เนี่ยจะใช้จ่ายนะครับ 5,000 บาทต่อคนต่อวันสูงสุดเนี่ยจะไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนครับโดยประชาชนจะใช้จ่ายได้รับการสนับสนุน e-voucher จากภาครัฐในช่วงตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน 64 ทีนี้พอได้ e-voucher ตรงนี้ถามว่าแล้วจะใช้ได้เมื่อไหร่จะสามารถใช้ได้ตั้งแต่สิงหาคมถึงธันวาคม 64 ตรงนี้ตั้งเป้าหมายครับว่าจะมีประชาชนเข้าใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้อันนี้เป็นโครงการใหม่นะฮะประมาณ4ล้านคนด้วยกันครับแล้วถามว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยใช้วงเงินจากตรงไหนใช้จากพรกเงินกู้1ล้านล้านบาทซึ่งตอนนี้เหลือเงินอยู่ 2.4 แสนล้านบาทครับเพราะฉะนั้นบทคือหลักการต้องกลับไปให้รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยทำรายละเอียดและเสนอครม.พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ